ผลสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปในการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ บี System มาใช้ในดำเนินการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร โดยได้นำผลสำรวจความคิดเห็นและความต้องการด้านองค์ความรู้ในการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรของเจ้าหน้าที่ มากำหนดประเด็นการพัฒนาเจ้าหน้าที่ในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอจำนวน สาม ครั้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรได้รับข้อมูลข่าวสาร องค์ความรู้ทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นต่างๆ เพื่อการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ดังนี้ เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอครั้งที่ หนึ่ง ดำเนินการจัดในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้แก่ หลักเกณฑ์แนวทางการขอรางวัลเลิศรัฐ และกระบวนการเขียนรายงานขอรางวัลเลิศรัฐ โดยจัดวิธีการเรียนรู้ ด้วยการเสวนากรณีตัวอย่างในหัวข้อ การขับเคลื่อนงานการบริหารจัดการศัตรูมะพร้าวแบบมีส่วนร่วม ผู้ร่วมเสวนา ประกอบด้วย หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช เกษตรอำเภอสามร้อยยอด เจ้าหน้าที่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ผู้รับผิดชอบงานอารักขาพืชระดับจังหวัด เจ้าหน้าที่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรตำบลไร่เก่า อำเภอสามร้อยยอด โดยร่วมกันกล่าวถึงที่มาและสถานการณ์ปัญหา การระบาดศัตรูมะพร้าว รูปแบบหรือแนวทางในการบริหารจัดการศัตรูมะพร้าว ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานระดับจังหวัดและระดับอำเภอที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งการนำผลงานวิจัยเทคโนโลยีมาใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าว โดยใช้กระบวนการแบบมีส่วนร่วมของเกษตรกรบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย และได้ขยายผลการบริหารจัดการศัตรูมะพร้าวแบบมีส่วนร่วม โดยจัดประกวดหมู่บ้านปลอดศัตรูมะพร้าว ซึ่งหมู่บ้านหนองไทร หมู่ หก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดหมู่บ้านปลอดศัตรูมะพร้าว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับว่าเป็นผลสำเร็จของการดำเนินการจัดการศัตรูมะพร้าวแบบมีส่วนร่วมและมีความยั่งยืน เพื่อเป็นกรณีตัวอย่างในการส่งเสริมและขับเคลื่อนงานในการส่งเสริมและป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าวของเจ้าหน้าที่และชุมชน นอกจากนี้จากการเสวนาในหัวข้อดังกล่าว ยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการจับประเด็น การถอดองค์ความรู้ และนำความรู้ไปใช้ในการเขียนสมัครรางวัลเลิศรัฐต่อไป ซึ่งผลประเมินความพึงพอใจในภาพรวมของเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอครั้งที่ หนึ่ง อยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอครั้งที่ สอง ดำเนินการจัดในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในประเด็นวิชาการ การเขียนผลงานอย่างไรให้ตอบโจทย์ โดยกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการเขียนผลงานของเจ้าหน้าที่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประเภทต่างๆ เช่น ผลงานส่วนบุคคล ผลงานสำนักงานหรือองค์กร ผลงานกลุ่มเกษตรกรหรือเกษตรกร ประกอบด้วยหัวข้อดังนี้ หนึ่ง การตอบให้ตรงประเด็น สอง การตีโจทย์ให้แตก สาม การเขียนขยายความ สี่ การเกริ่นนำและสรุป ห้า การใช้ภาษาเขียนและภาษาพูด หก การระวังกับดักในงานเขียน เจ็ด หลักฐานเชิงประจักษ์ นอกจากนี้ยังมีประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร โดยกลุ่มอารักขาพืช สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร การใช้หลักการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน ไอ พี เอ็ม และปัจจัยสู่ความสำเร็จของโรงเรียนเกษตรกร ทั้งนี้ได้มีการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติให้เจ้าหน้าที่จัดทำปฏิทินการผลิตพืช หลักสูตรโรงเรียนเกษตรกร และวิเคราะห์ต้นทุนการผลิต พร้อมนำเสนอผลการปฏิบัติ องค์ความรู้ในกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร เจ้าหน้าที่สามารถนำไปวิเคราะห์ปัญหา และความต้องการสู่การจัดตั้งโรงเรียนเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งผลประเมินความพึงพอใจในภาพรวมของเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอครั้งที่สอง อยู่ในระดับพึงพอใจมาก เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอครั้งที่ สาม ดำเนินการจัดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อ หลักการเขียนโครงการ โดยกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการเขียนโครงการของเจ้าหน้าที่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร และมีการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติให้เจ้าหน้าที่ร่วมกันวิเคราะห์ หลักการเขียนโครงการ ความสัมพันธ์ และความเชื่อมโยงกับหัวข้อต่างๆของโครงการ พร้อมนำเสนอผลการวิเคราะห์ ร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และซักถามข้อสงสัยในประเด็นต่างๆ ซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะการวิเคราะห์ เชื่อมโยง และการเขียนโครงการที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กรณีตัวอย่างการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรด้วย บี ซี จี โมเดล สินค้ามะพร้าว อำเภอทับสะแก ซึ่งได้รับพิจารณาคัดเลือกให้เป็นพื้นที่ต้นแบบของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำเสนอข้อมูลสถานการณ์สินค้าเกษตร และ บี ซี จี Value Chain เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความเข้าใจและสามารถนำไปปรับใช้ในการขับเคลื่อน บี ซี จี โมเดล ในระดับพื้นที่มากยิ่งขึ้น และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยกันเติมเต็มข้อมูลให้ครอบคลุมภารกิจของทุกกลุ่มงาน ซึ่งเป็นการบูรณาการและเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันระดับอำเภอและระดับจังหวัด ซึ่งผลประเมินความพึงพอใจในภาพรวมของเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอครั้งที่ สาม อยู่ในระดับพึงพอใจมาก การใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System เป็นกลไกในการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ มีความเข้าใจและสามารถปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น มีคุณภาพงานที่ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งเป็นประโยชน์สูงสุดต่อภารกิจของหน่วยงาน